พูดถึงสาวน้อยนะครับใกล้ตัวเราหน่อย
ครับผม
นะครับนั่นคือน้องเอิ๊ต ภัทรวีนั่นเองนะครับตอนนี้เขาออกซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับจริงๆซิงเกิลนี้เนี่ยน้องเอิ๊ตเนี่ยตั้งใจทำมากแต่บอกเลยว่า
ใช่ครับ ครับ
Sky and Sea เพลงเพลงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทำมาง่ายๆแล้วจะได้ฟังง่ายๆกันแบบนี้นะเขาบอกมี
ครับผม มีอาถรรพ์ครับ
เออ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
อาถรรพ์อาถรรพ์เท่าไหร่ไหม
ก็เป็นได้
อาถรรพ์ไม่พอ
ครับ
มีป้าถรรพ์ด้วยนะ
ป้าจะทุย <laughs> แค่อาพอแล้วป้า
ไปด้วย
เดี๋ยวเราไปฟังจากปากของสาวเอิ๊ตกันดีกว่านะครับว่าอาถรรพ์ห้องห้องอัดที่พูดถึงเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับผม ฮะ
สวัสดีค่ะ เอิ๊ต ภัทรวีค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลสองไปนะคะ Sky and Sea ค่ะ เพิ่งปล่อยเมื่อเมื่อไม่นานมานี้เลย
อยากบอกเธอเมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล อยู่เป็นดังเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองลงมาเมื่อใดก็เห็นฟ้าที่งดงาม
เดินอาถรรพ์คือจะบอกว่าทุกๆครั้งที่จะมีการอัดซิงเกิลเกิดขึ้นจะต้องมีแบบ อุบัติอะไรสักอย่างเกิดขึ้นอย่างแบบยูยูยูอย่างเงี้ยก็ไปถึงบ้านพี่พี่พลค่ะตอนนั้นไปอัดบ้านพี่พลก็ ออกมาปุ๊บ ยางแตกเลยคือเหมือนแบบว่าเดินออกมาเหมือนจากจากบ้านเขาแล้วก็เห็นเลยว่าตะปูกำลังทิ่มล้ออยู่อย่างเงี้ยก็รีบกลับบ้านทันทีไม่ได้อัดเสียงเลยวันนั้นก็คือกลับบ้านแล้วก็มีคอมคอมของพี่โปรดิวเซอร์ก็ ล่มไปหลายทีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาถึงซิงเกิลสองวันที่จะอัดเพลงพี่เคนที่ จะตีกลองให้นะคะวันนั้นไปซ้อมกันก็แบบ รถชนแบบรุนแรงเลยทีเดียวนะคะก็เป็นเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าถ้าใครมีงานฮาโลวีนก็ติดต่อจ้างได้ค่ะ ฝากผลงานนะคะก็ฝาก เพลงใหม่นี่แหละค่ะซิงเกิลใหม่ Sky and Sea นะคะก็เป็นผลงานที่แบบตั้งใจทำมากๆเลยตั้งแต่ต้นจนเสร็จออกมาเป็นเพลงเลยนะคะก็รู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนแบบได้ฟังกันแล้วก็ก็อยากให้ทุกคนชอบชอบเพลงนี้
อยากบอกเธอเมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล อยู่เป็นดังเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองลงมาเมื่อใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงพอแล้วที่ฉันจะคอยห่วงใยกับเธอเรื่อยไปอยู่ตรงนี้ที่มุมนี้ มุมที่มีแค่ฉันข้างเดียวก็สุขใจ
อาถรรพ์เล็กๆน้อยๆนะแค่ยางแตกและรถชน
ครับ ครับผมก็ถือว่าจิบจิบนะสำหรับ
มันไม่จิ๊บแล้วนะเอาจริงๆ
<laughs>
ก็ขอขอให้ถ้าเกิดซิงเกิลต่อไปอย่าให้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นแล้วกันนะจ๊ะใคร
ครับผม ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นการฟาดเคราะห์นะตามความเชื่อของคนไทยแล้วเนี่ยเวลาที่เกิดอะไรที่เป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
สิ่งที่จะตามมาต่อๆมานี่ก็คือจะเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับ
ใช่ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วก็เอออยากให้ติดตามอีกนิดนึงนะฮะ เอ็ม วี ของน้องเอิ๊ตเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าเพลงนี้จริงๆแล้วน้องเอิ๊ตเนี่ยเขาตั้งใจทำมากนะครับรวมไปถึงพี่ๆที่มาเป็น
ครับผม
backup ให้นะฮะพี่ๆแต่ละคนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำให้ซิงเกิลซิงเกิลนี้เนี่ยเป็นซิงเกิลที่โดนใจคนฟังรวมไปถึง
ครับ ครับ
เอ็ม วี เองก็น่าดูนะครับภาพสวยทุกอย่างอัดแบบ
ครับ
ambient แบบจริงๆนะครับ
ครับผม คือร้องไปด้วยแล้วก็อัดโดยมีเสียงภาพบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยนะครับใส่เข้าไปในเพลงด้วยอันนี้เป็นความคลาสสิกที่หลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นศิลปินหลายต่อหลายคนเนี่ยใช้เทคนิคนี้นะครับพี่ภาค
ถูกต้อง ครับผมก็เป็น session ใหม่นะฮะในการฟังเพลงอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าผมมีหลักฐานยืนยันว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะแล้วก็สวยจริงๆนะครับ
ครับ ครับผม